แกคืนเงินให้ฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้พ่อค้าเฮงซวย
เอะอะเสียงดังอะไรอ่ะ เราไปดูกันเถอะค่ะ
หืมรสชาติก็ห่วยแตก เนื้อก็ไม่กิน ใครจะไปกินลง
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณฟ้า
แกงเสร็จยังคะพี่นนท์
เสร็จแล้วครับ
หืม นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังหอมอีกด้วย มิหน้าลูกค้าติดใจกันเป็นแถว
<laughs> แม่พี่สอนพี่เอาไว้ว่าเราต้องใช้ของที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็อย่าลดต้นทุนเพราะว่าจะทำให้คุณภาพของอาหารของเราอะ ลดลงไปด้วย
อืม แล้วแม่พี่สอนอะไรอีกบ้างอะ
อืม ก็อย่างแกงเทโพเราต้องใช้ผักบุ้งไทยเท่านั้น แล้วก็มีเคล็ดลับด้วยนะให้ตบแล้วก็ บิดด้วย
อะไรอะพี่นนท์ระวังนะคะ
ใครวะ
ใครอะคะพี่นนท์
ใครก็ไม่รู้ว่าฟ้า มันหนีไปละ
คุณฟ้าคะ วันนี้มีแกงเทโพไหมคะ
มีค่ะ คุณไหมจะราดข้าวทานที่ร้านหรือว่าจะเอากลับบ้านดีคะ
ไหมเอากลับบ้าน4 ถุงค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
แกงเทโพครับ เดี๋ยวผมขอดูอาหารเพิ่มสักอย่างสองอย่างนะครับ
ค่ะ แกนี่เองไอ้หัวขโมย
อยู่ดีมากล่าวหากันประสาทหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ประสาทหรอก แกบุกเข้ามาหลังร้านของฉัน ดูกางเกงกับรองเท้าของแกสิยังเลอะขี้โคลนอยู่เลย
เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย ฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาหมิ่นประมาท
เอาสิ ไปแจ้งเลย ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ
คนอุตส่าห์จะมาซื้อกับข้าวไม่ซื้อแล้วเว้ย แค่รองเท้าเปิดขี้โคลน หาว่าเป็นขโมย
คุณฟ้าแน่ใจเหรอคะเนี่ย
แน่ใจค่ะ ฉันเห็นมันมาด้อมๆมองๆหลายครั้งแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าตาฝาด แต่วันนี้ฉันเห็นเต็มๆตาเลย
โอ้ยตายแล้วอย่างนี้ต้องระวังตัวหน่อยแล้วนะคะ
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงช่วยอุดหนุนอาหารร้านผมหน่อยนะครับ
อืมเรียกคุณผู้หญิงด้วยใครนาคบหน่อย เอาแล้วมีแกงอะไรบ้างล่ะ
โอ้หลายเมนูเลยครับแต่ signature วันนี้เนี่ย แกงเทโพเลยครับ
อืมแล้วขายถุงเท่าไหร่คะเนี่ยร้านคุณนนท์กับร้านคุณฟ้าเขาขายถุงละ50 บาทเองนะ
โอ้ยร้านผมนี่ขายไม่แพงเลยนะครับร้านผมเนี่ยขายถุงละ35 บาทเองครับ
อืมราคาดีงั้นฉันเอาสองถุง
ได้เลยครับ2 ถุงนะครับ
สองถุง
ทั้งหมด70 บาทครับ
70 บาทนะ อืมอ่ะพอดีเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ถูกจัง
เฮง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 
คุณหมายรับน้ำพริกลงเรือกับหมูหวานนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไหมทานนี่ชุดหนึ่งแล้วก็กลับบ้านชุดหนึ่งนะคะ
คุณหมายอย่าสั่ง ฉันเจอร้านใหม่ขายถูกกว่าร้านนี้ตั้งเยอะ
อ้าวคุณฝน ทำไมมาบัฟกันแบบนี้ล่ะคะ
ก็จริงนี่ร้านเธอขายแพงจะตายถุงละตั้ง50 บาท นี่ฉันพาไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ ร้านที่คุณฝนว่านี่อยู่ตรงไหนเหรอคะ
อยากรู้ก็ตามมาสิ นี่ไงคะ ร้านนี้ไงคะ
อ๋อ แกนี่เอง ที่แกมาด้อมๆมามองร้านฉันเนี่ย เพราะแกจะมาขโมยสูตรอาหาร เพื่อจะมาเปิดร้านแข่งกับร้านฉันใช่ไหม
ไหนอะหลักฐาน ถ้าหลักฐานไม่มีเนี่ย ก็อย่ามาเห่าแถวนี้
เฮ้ยฟ้าใจเย็นๆก่อน
โอ๊ย แต่มันขายอาหารเหมือนเราทุกอย่างเลยนะพี่นนท์ นี่ไง แกงเทโพ นี่ก็แกงคั่วหัวตาลกุ้งสดอีก นี่ก็ต้มจิ๋วเนื้อ เมนูพวกนี้มันไม่ใช่เมนูปกติที่ร้านข้าวราดแกงเขาขายกัน แต่มันเป็นเมนูที่ฉันกับแฟนฉันทำขึ้นมาในร้านอาหารของฉัน
คิดว่าร้านพวกแกเนี่ย ทำได้ร้านเดียวเหรอฮะ
ไอ้หน้าด้าน ไอ้ขี้โกง แก
ฟ้า เดี๋ยวก่อนสิ
พี่นนท์ใจดีเกินไปแล้ว แบบนี้ลูกค้าเราจะหายหมดนะคะ ไอ้หน้าลูกเหม็น คุณไหมชิมอาหารร้านนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าไงคะ เขาทำอร่อยไหม
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ฉันน่ะติดใจรสมือร้านนี้มากกว่า และอีกอย่างเนี่ยแม่ค้าร้านนี้ก็สวยด้วยค่ะ
คุณไหมก็เป็นลูกค้าที่สวยที่สุดเหมือนกันค่ะ
แกคืนเงินให้ฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้พ่อค้าเฮงซวย
เอะอะเสียงดังอะไรอ่ะ เราไปดูกันเถอะค่ะ
หืมรสชาติก็ห่วยแตก เนื้อก็ไม่กิน ใครจะไปกินลง
ขายราคาถูก แต่ของไม่มีคุณภาพ แบบนี้แกเจ๊งแน่
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณฟ้า คุณฟ้า ฝนขอกลับไปกินข้าวร้านคุณฟ้าเหมือนเดิม นะนะนะ ฝนขอโทษนะคะ ที่วันนั้นพูดไม่ดีกับร้านคุณนะคะ ร้านเนี้ย ถึงจะขายราคาถูกอ่ะ ฝนก็ไม่กลับไปซื้ออีกแล้ว
ได้ค่ะ งั้นคุณฝนไปร้านฟ้าก่อนนะคะ
ค่ะ
อาหารเหลือเต็มเลยอะ เงินก็หมด ทำไงดีอะ คุณจะมาเยาะเย้ยผมใช่ไหมเนี่ย
แล้วผมจะเยาะเย้ยคุณทำไม คุณแค่อยากมีอาชีพ อยากทำมาหากินเท่านั้น
คุณไม่โกรธผมเหรอ ผมทำอาหารเลียนแบบตามคุณทุกอย่างเลยอะ
แล้วก็ขโมยสูตรร้านอาหารผมด้วย
ผมผิดไปแล้วอะ ผมเข้าใจ ผมพยายามทำตามคุณทุกอย่าง แต่มันก็ไม่อร่อยเหมือนที่คุณทำเลยอะ
การทำอาหารน่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ ต้องมีรสมือที่ดี มีลิ้นที่ดี และที่สำคัญนะ ทุกอย่างมีเคล็ดลับ
เคล็ดลับอะ
ถ้าคุณอยากมีอาชีพ ผมช่วยคุณเอง
อะไรนะ ทำไมพี่ต้องไปช่วยมันด้วย
เขาตกงานมาน่ะฟ้า มีลูกมีเมียที่ต้องเลี้ยงด้วย แล้วเขามาเห็นว่าร้านเราขายดิบขายดีแบบเนี้ยเขาก็เลยอยากจะขโมยสูตร
นั่นไง มันทำจริงๆด้วย แล้วพี่ยังจะไปสอนมันอีก โอ้ย ปวดประสาท
สูตรอาหารร้านเราอ่ะสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น สอนกันไม่ได้ง่ายๆหรอกจ้ะ
แล้วยังไงต่ออ่ะ
พี่ก็ทำอาหารส่งให้เขาในราคาถูกให้เขาไปเข็นขายที่ซอยอื่น เท่านี้ก็ทำให้เขามีรายได้ แล้วเราก็ไม่ต้องไปบอกสูตรอาหารของร้านเราด้วยไง
อืม พี่นี่ฉลาดจัง แถมใจดีอีกด้วย
ฟ้าก็อนุโมทนาสาธุสิจ๊ะ อย่าไปโมโหใส่เขาเลยบาปกรรมเปล่าๆแล้วฟ้าเคยได้ยินหรือเปล่าที่คนเคยพูดว่า อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจแต่จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว
จ้า คุณสามี
อืม
โห กรุงเทพนี่มันใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอยาย รถก็เยอะ ตึกก็สูงๆเต็มไปหมด
นั่นนะสิยายบอกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมา เนี่ยกรุงเทพแบบมันไม่น่าอยู่เหมือนบ้านนอกเราหรอกลูก
น่าอยู่จะตายค่ะยาย หนูตื่นเต้นไปหมดเลย นี่เรามาหาพ่อแบบนี้พ่อต้องดีใจแน่ๆเลย
เฮ้ยดีใจที่ไหนพ่อแกจะด่ายายนะสิพาหลานมาลำบากลำบนแบบเนี้ย
ไม่ว่าหรอกจ้าเดี๋ยวหนูบอกพ่อเองว่าหนูเป็นคนที่ยายพามานะ
ไป ไปกันเถอะไป โอ๊ยพักเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เหนื่อยยังลูกเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันนะ หิวยังอ่ะลูกฮะ
หิวแล้ว
หิวยัง หิวแล้วนะเดี๋ยว ช่วยด้วยโอ๊ยมันเอาไปหมดเลย
แล้วเราจะทำยังไงดีอะยาย ของก็โดนขโมยไปหมดแล้ว ในนั้นมีทั้งเงินมีทั้งโทรศัพท์ไหนจะที่อยู่พ่ออีกแล้วจะเจอพ่อได้ยังไงอะยาย
อย่าโทษตัวเองหรอกลูกไม่เป็นไรแหละ ไหนๆเราก็มาแล้วนะเราไปกันต่อเถอะไป โอ้ย
ไหวไหมยาย โอ๊ยยายยาย
นี่ อีแก บ้าเลยมันโดนรถฉันทำไมรถฉันเป็นรอยหมดแล้วหลบไปเดี๋ยวนี้ออกไปไป
ยาย ยายเป็นอะไรไหม
สกปรก เห็นไหมเนี่ยว่ารถฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย มาเกิดรถฉันทำไมแกเป็นพวกมิจฉาชีพกันใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้นะฮะ
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่จริงๆจ้ะ
แต่แกมาโดนรถฉันเห็นไหมว่ารถฉันเป็นรอยแกจะรับผิดชอบยังไง
หนูขอโทษค่ะคุณป้า
นี่อีเด็กบ้าเรียกฉันว่าป้าทำไมฉันเป็นแม่พี่สาวแกหรือยังไงฮะ
ฝ้ายฝ้าย
เฮ้ยอยากจะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่พี่มาก็ดีแล้วเนี่ยสิอีเด็กกับอีแก่เนี่ยสิมันมาแกล้งล้มโดนรถเราดูสิรถเราเป็นรอยหมดเลยเนี่ย
สงสัยต้องเป็นพวกมิจฉาชีพแน่เลย
ไม่ใช่จ้ะ
ดูดิแต่งตัวสกปรกซะขนาดเนี้ยคงเป็นพวกบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะฝ้าย ฉันว่านะ คงจะมาหลอกเอาเงินพวกเรา โทรแจ้งตำรวจจับพวกมันเลยดีกว่า
ใจเย็นๆก่อนนะคะ หนูกับยายมาจากต่างจังหวัด เพื่อมาตามหาพ่อ พ่อหนูบอกว่าอยู่แถวๆนี้ แล้วก็โดนโจรขโมยกระเป๋าไปด้วยค่ะ ขโมยทั้งโทรศัพท์ ทั้งเงินแล้วก็ทั้งที่อยู่พ่อ อย่าทำอะไรหนูเลยนะจ๊ะ หนูยังไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้า หนูกับยายเลยหน้ามืดนะจ๊ะ
แหมอีเด็กนี่เข้าใจพูดนะ แกคงจะโดนสั่งสอนมาดีใช่ไหม
แตงกวา เมื่อเราพูดเขาไม่เชื่อ เราก็ไม่ต้องอธิบายเขาหรอกลูก ยายพอไหวแล้วเดี๋ยวเราไปกันเถอะนะ
ยายไหว
ยายไหวลูก
รีบไปเลยนะสกปรก
หน่อยทำเป็นน่าสงสาร คิดว่าพวกฉันเป็นคนหลอกง่ายเหรอ พวกแกคิดผิดแล้ว พวกฉันสองคนผัวเมีย ฉลาดกว่าที่พวกแกคิดไว้เยอะเว้ย
ใช่
คุณป้าคะช่วยหนูหน่อยนะคะ คุณป้าช่วยหนูด้วยนะจ๊ะ
เด็ก
นะจ๊ะคุณป้า
พูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย โดนแค่นี้เองน้อยไป
พวกคุณจะทำอะไรกันน่ะ แม่คะ ลุกขึ้นมา หนูไหวไหมลูก
อีเจ นี่แกเป็นใครเนี่ย ถึงได้มาแส่เรื่องคนอื่นเขาแบบเนี้ยฮะ
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินค่ะ ถ้าคุณไม่เอาเงินมาจ่ายค่างวดภายใน3 วันนี้ รถคันนี้โดนยึดแน่ค่ะ
นี่ มันจะเป็นไปได้ไง ฉันน่ะจ่ายทุกครั้งนะเนี่ย
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฉันทำตามหน้าที่ ตอนนี้ก็เอกสารค่ะ ยายคะ เดี๋ยวยายไปกับหนูดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปกับพี่นะ ไปให้ห่างกับคนใจร้ายพวกเนี้ย เดี๋ยวโดนทำร้ายอีก ไปกันดีกว่าค่ะ
ไปสกปรก แต่ไม่เข้าท่า
นี่มาคุยกันเลย ฉันให้เงินเธอไปจ่ายทุกเดือนเนี่ย มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงฮะ
คือว่า
นี่อย่าบอกนะว่าเธอเอาเงินไปเล่นอีกแล้วเนี่ย
เออสิวะหายเครียดอ่ะ
โถ่เว้ย นี่ฉันจะเอายังไงกับเธอดีเนี่ยฮะ ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษ แต่ว่าเดี๋ยว ฉันพอจะมีทางออกพี่ นะนะนะเชื่อฉันฉันมีทางออก
ทางออกอะไรของเธอฝ้ายกี่ครั้งแล้วเนี่ย
มีคนช่วยเราได้พี่
เข้ามาก่อนค่ะ เข้ามาเลยค่ะน้องหนูเข้ามาก่อนเลยนะ นี่ยายคะเดี๋ยวคุณยายไปนั่งตรงนู้นก่อนดีกว่าค่ะไปลูกป่ะ เนี่ยแหละค่ะ ที่ที่คุณยายบอกอ่ะหนูไปนั่งตรงนู้นลูกป่ะ โลกกลมจังเลยนะคะ ที่หนูเองอ่ะก็ทำงานอยู่ที่ที่คุณยายพูดอยู่พอดีเลย แต่ว่าหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะมีคนชื่อพงษ์หรือเปล่า แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณยายนั่งเย็นๆอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เนาะสบายกว่ากันเลยเยอะเลยเนาะ
ใจมากนะหนู
ค่ะ
ที่นี่แหละพี่ เดี๋ยวไฟลองโทรบอกเขาก่อนนะ ฮัลโหลค่ะคุณ ตอนนี้ไฟมาถึงที่ออฟฟิศแล้วนะคะ รออยู่ข้างล่างค่ะ ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไฟรอได้ ค่ะ เขาให้เรารออยู่ข้างล่างก่อน
ฝ้าย นั่นมันพวกมิจฉาชีพที่เราเจอเมื่อเช้านี่หว่า นี่มันกะว่าจะมาหลอกคนถึงที่นี่เลยเหรอเนี่ย
จริงด้วย ต้องจัดการมันหน่อยละ นี่ พวกแกสองคนเนี่ยตามมาหลอกคนถึงนี่เลยใช่ไหมแหม นี่เป็นมิจฉาชีพนี่มืออาชีพเลยนะเนี่ย
โอ้ยหนูเข้าใจผิดเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอ ฮะ ฉันไม่ได้เข้าใจผิดหรอก พวกแกเป็นพวกมิจฉาชีพจริง ๆ เมื่อเช้าฉันเจอแกนะฉันก็ซวยพอแล้ว และนี่ฉันตามมาเจอแกถึงนี่ฉันไม่รู้จะต้องเจอเรื่องซวยอะไรอีกฮะ อีพวกตัวซวย
ไป อย่าไปพูดมากอะไรพวกนี้ดีกว่า จับมันสองคนเนี่ยโยนออกไปข้างนอกเลยดีกว่า
มาช่วย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ พง
แม่แตงกวา
ในที่สุดหนูก็ได้เจอพ่อ หนูคิดถึงพ่อจังเลย
นี่แม่มาได้ยังไงครับ
โอ้แตงกวานะสิ ให้แม่พามาหาแกกะเซอร์ไพรส์แต่มากลางทางนะ เจอโจรมันวิ่งราวกระเป๋าเอาของไปหมดเลย
แล้วหนูก็เจอคนใจดำสองคนเนี้ยเขาทำร้ายหนูกับยายด้วยค่ะ
เรื่องจริงเหรอครับคุณแม่
จริง
ค่ะ
ไม่จริงนะคะเฮีย ฝ้ายว่าน่าจะเป็นการเข้าใจอะไรผิดกันแน่ๆเลยค่ะ ฝ้ายไม่ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ
จริงด้วยครับ พวกเราสองคนอะ จะไปกล้าทำร้ายแม่กับลูกของคุณพงษ์ได้ไงล่ะครับ
จริงด้วยค่ะจริงด้วย ไม่กล้าทำร้ายหรอกค่ะโหยเด็กตัวนิดเดียวเองยายก็แก่แล้ว
ไม่จริงหรอกค่ะฉันเป็นพยานได้นะคะ ว่าสองคนนี้เขาทำร้ายคุณยายกับน้องเขาจริงๆนี่ถ้าฉันมาไม่ทันนะคะ ไม่รู้ว่าคุณยายกับน้องอ่ะจะโดนอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า ตอนที่ฉันเห็นนะคะผู้หญิงคนนี้เขากำลังเทเศษขยะ เทขยะอะไรใส่คุณยายอยู่เลยค่ะ แต่ผู้ชายคนนี้ ก็กำลังจะเตะคุณยายเลยนะคะ
เฮ้ยอีป้านี่ปากดีมัน
พอทีเลยไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ผมเชื่อคนของผม นะ ส่วนเรื่องเงินที่ผมคุยกับคุณเอาไว้ว่าผมจะช่วยผมจะไม่ช่วยแล้ว
คุณพงษ์
แล้วเรื่องหนี้ที่คุณติดผมอยู่ทั้งหมดนะ ผมให้เวลาคุณแค่3 วัน ให้เอามาคืนให้ผมทั้งหมดถ้าคุณหามาคืนไม่ได้คุณโดน ยึดทรัพย์ เตรียมตัวไว้เลย
คุณคะ
ในเมื่อคุณใจดำกับคนอื่นโดยเฉพาะกับแม่และลูกของผมเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ควรได้รับความช่วยเหลือจากผมอีก ไปครับแม่แตงกวา เดี๋ยวพ่อพาไปหาอะไรกินกันเนาะ คุณด้วยนะครับคุณตวงเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงข้าวเพื่อเป็นการขอบคุณที่คุณช่วยแม่และลูกของผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไป
ทั้งที่
ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงล่ะที่เนี้ยจะหาเงินจากที่ไหนจ่ายฮะ
โอ๊ยปวดหัวเหมือนกันเลยเว้ยจะมาโทษกันทำไมวะก็ใช้เงินด้วยกันไม่ใช่หรือไงล่ะ
ยังจะมาเถียงอีกนะ นี่ฉันไม่น่าโง่มีเมียแบบนั่งโง่อย่างเธอเลยเนี่ย จะบ้าตายแล้วเว้ย
เว้ย
จัดการเรื่องนี้เลยนะ
ไอ้ผัวแห่งซวยช่วยกันสิวะไอ้บ้าใช้เงินด้วยกันมาใช้โอ๊ย ทำไงดีวะเนี่ยชีวิตฉันโอ๊ยทำไงดีวะรถก็จะโดนยึดบ้านก็จะโดนยึดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย